นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าเรื่องของตำนานกรรมครั้งพุทธกาล เกี่ยวกับเรื่องเมียน้อยเมียหลวง ให้ฟังครับ สมัยที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงตรัสปรารภ ถึงภรรยาหลวงกับภรรยาน้อยคู่หนึ่ง ซึ่งมีบุพกรรมผูกเวรกันมา ยาวนานหลายภพหลายชาติ กระทั่งได้รับการปลดเปลื้องบ่วงกรรมนั้นจากพระองค์ เรื่องก็มีอยู่ว่านานมาแล้ว มีบุตรชายของกระดุมพีหรือว่าเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนขยันหมั่นเพียรมาก มีความอุตสาหะบากบั่นในงานการทั้งปวงเป็นอย่างดี ภายหลังจากที่บิดาถึงแก่กรรมเขาก็รับสานต่อภาระหน้าที่ของครอบครัว มุ่งมั่นทำงานทำการทั้งปวงทั้งงานในนาแล้วก็งานภายในบ้านด้วยตัวเอง เขาประกอบสัมมาอาชีวะแล้วก็อุปถากบำรุงมารดาอยู่ไม่ได้ขาด ต่อมามารดาของเขาก็นึกสงสารแล้วก็เห็นใจ ก็เลยบอกกับเขาบอกว่าลูกเอ้ย แต่ละวันนะแม่เห็นเจ้าทำงานหนักเหลือเกิน ถ้าหากว่าจะมีใครสักคนมาช่วยเหลือแบ่งเบาแรงเจ้าเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ยาก ก็คงจะเป็นการดีไม่ใช่น้อย นี่ละลูกเอ้ยแม่ก็ถึงอยากจะไปสู่ขอหญิงสาวสักคน มาครองคู่อยู่กับเจ้าเนี่ยลูกจะว่ายังไงอะลูก ฝ่ายบุตรชายของนางไม่ได้ฟังแม่พูดอย่างนั้นก็บอกปัดปฏิเสธ แม่ แม่อย่าพูดอย่างนี้เลยแม่ฉันไม่ชอบความยุ่งยาก ฉันตั้งใจอยู่ว่าจะทำงานแล้วก็เลี้ยงดูแม่ไปจนตลอดชีวิตไม่ต้องหาใครมาหรอกแม่ ลูกเอ้ย เจ้าคนเดียวทำงานทำการทั้งที่นาและที่บ้าน เพราะเหตุนั้นแม่ก็รู้สึกเป็นห่วงเจ้าแล้วก็ไม่มีความสบายใจเลย ไม่เอาแล้วเจ้าอย่าห้ามแม่เลยนะแม่จะหาลูกสะใภ้ที่ดีสักคน มาอยู่กับลูกชายของแม่ให้จงได้ เมื่อเห็นความห่วงใยและตั้งใจจริงของแม่ที่จะหาคู่ครองมาให้ตนอย่างนั้น กุลบุตรหนุ่มก็ไม่อาจจะฝืนคำมารดาได้ ครั้งนั้นเขาเห็นมารดาออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปสู่ตระกูลเพื่อนบ้านที่ชอบพอคุ้นเคยกันครอบครัวหนึ่ง ชายหนุ่มก็รีบถามขึ้นว่า แม่แม่จะไปขอลูกสาวตระกูลไหนมาให้ฉันน่ะ เออจะไปตระกูล ที่อยู่ที่ไพศาลีนั่นน่ะพอชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็รู้สึกขัดใจ ด้วยเหตุที่ไม่ชอบอัธยาศัยของลูกสาวคนในตระกูลหรือว่าครอบครัวนั้นเลย ก็เอ่ยปากห้ามแม่เอาไว้แล้วก็ได้เผยความจริงถึงหญิงสาวในตระกูลที่ตัวชอบใจให้แม่ได้รับรู้ และเมื่อนางได้รู้ความต้องการของบุตรชายอย่างนั้นแล้วก็รีบเข้าไปสู่ตระกูลนั้น แล้วก็ขอมั่นนางกุมาริกา ลูกสาวตระกูลนั้นไว้ เมื่อกำหนดฤกษ์วันแต่งงานมาถึงก็ได้ทำการวิวาห์มงคลตามประเพณีให้แก่ลูกชายของตนกับนางกุมาริกาผู้นั้น แล้วก็ได้พาลูกสะใภ้มาไว้ในเรือนตน กล่าวถึงนางกุมาริกา หลังจาก แต่งงานอยู่กินกันมาได้พักใหญ่ก็ไม่มีทีท่าว่าเธอจะสามารถให้กำเนิด ลูกชายหรือลูกหญิงให้แก่ตระกูลสามีแต่อย่างใดเลย ในที่สุด สามีและมารดาเขาก็ได้รู้ความจริงว่าเธอเป็นหมัน ไม่อาจจะให้กำเนิดทายาทสืบสกุลได้ ต่อจากนั้นมารดาของกุลบุตรก็ปรึกษาเรื่องนี้กับลูกชายของตัวอีกลูกเอ้ย เจ้าให้แม่นำผู้หญิงที่เจ้ารักมาเป็นคู่ชีวิตแล้วแต่บัดนี้ภรรยาของเจ้ากลับเป็นหมันเสีย ก็ธรรมดาตระกูลที่ไม่มีบุตรนะย่อมฉิบหายความสืบเนื่องจากเทือกเถาเหล่ากอจากสูญสิ้นไป เพราะฉะนั้นแม่จะหาหญิงอื่น มาให้เจ้าแทนหญิงหมันนี้นะ ฝ่ายว่าบุตรชายของนางพอได้ยินมารดาพูดอย่างนั้นก็ให้รู้สึกสงสารและเห็นใจภรรยาเป็นอันมาก ก็ร้องขอต่อมารดาแล้วก็กล่าวห้ามบอกว่าช่างเถอะแม่ อย่าไปสนใจหรือว่าวิตกกังวลเรื่องนั้นเลยเราอยู่อยู่กันไปให้มีความสุขแบบนี้ไม่ดีกว่าหรือแม่จะได้ไม่ยุ่งยาก อย่างไรก็ตามมารดาของกุลบุตรนั้นก็ยังคงกล่าวเรื่องนี้กับลูกชายตัวอยู่บ่อยบ่อยๆฝ่ายหญิงหมันผู้เป็นลูกสะใภ้ ก็ได้ยินคำแม่ผัวเช่นว่านี้เสมอเธอก็คิดว่า ธรรมดาลูกย่อมไม่อาจจะฝืนต่อคำของมารดาบิดาได้ บัดนี้แม่ผัวเราคิดจะนำหญิงอื่นมาเป็นสะใภ้แทนเรา ฐานะของเราที่จะอยู่ในเรือนนี้ก็คงไม่ต่างจากนางทาส อยากกระนั้นเลยเราควรจะเลือกหาหญิงสักคนหนึ่งมาให้สามีเสียเองตำแหน่งฐานะของเราก็จะยังคงเหนือกว่านางผู้นั้น เมื่อหญิงหมันคิดได้อย่างนั้นแล้วก็ไปยังตระกูลแห่งหนึ่ง แล้วขอหญิงสาวที่มีลักษณะสมบูรณ์พร้อมเพื่อประโยชน์แก่สามีตน หากแต่ว่าเธอกลับถูกคนที่เป็นญาติในตระกูลนั้นห้ามปรามทยกใหญ่ว่าเออหล่อนพูดอะไรอย่างนั้น ธรรมเนียมแบบนี้ไม่เคยมีนะเออ ถึงมีแล้วก็คงไม่เป็นความสุขของทุกฝ่าย อย่าได้นำพาลูกหลานตระกูลเราไปสู่นรกของการร่วมครองเรือนชายคาเดียวกันเลย แต่หญิงหมันนั้นก็ไม่ยอมต่อคำปฏิเสธของคนตระกูลนั้นไม่ก็อ้อนวอนต่อไปเออท่านผู้เป็นใหญ่ท่านผู้เจริญ ฉันน่ะเกิดมาแสนอาภัพเป็นหญิงหมันไม่สามารถให้กำเนิดทายาทแก่ตระกูลสามีได้ท่านทั้งหลายพึงตรองดูเถอะ ตระกูลที่ไม่มีบุตรในย่อมฉิบหายขอทุกท่านจงเอ็นดูฉันแล้วก็ตระกูลสามีอย่าให้วิบัติเสียเลย ส่วนว่าน้องสาวฉันผู้เป็นกุมาริกาบุตรีของท่านเมื่อเธอให้บุตรแก่สามีฉันแล้วเธอก็จะได้เป็นเจ้าของสมบัติ ถึงความเป็นใหญ่พบกับความสุขสบายขอพวกท่านได้โปรดจงยกเธอให้แก่สามีของฉันเถอะ หญิงหมันก็ได้ยกเหตุผลข้อสำคัญหว่านล้อมปลอบประโลม จนญาติตระกูลนั้นยินยอมตกลงปรงใจด้วย หลังจากนั้นเธอก็นำหญิงสาวที่ชักพามา ไปเข้ามอบเป็นภรรยาน้อยของสามีตน ก็ปรากฏว่าสามีของหญิงหมันนั้นก็มีความพอใจต่อภรรยาน้อยผู้นี้เป็นอย่างมาก ฝ่ายหญิงหมันผู้ที่บัดนี้ได้กลายมาเป็นภรรยาหลวง ตอนแรกเธอก็พอจะทนและทำใจได้ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่อยู่นานวันเข้าความอิจฉาริษยาก็บังเกิดครอบงำจิตใจ เมื่อได้เห็นว่าภรรยาน้อยเป็นที่โปรดปรานของสามียิ่งนัก และเธอก็ยังนึกวิตกไปในภายหน้าด้วยว่า ถ้าหากว่านางภรรยาน้อยให้กำเนิดลูกชายหรือว่าลูกสาวแก่สามีเราแล้ว มันย่อมจะได้ครอบครองสมบัติตระกูลนี้แต่เพียงผู้เดียวเป็นแน่ อย่าเลยเราควรจะคิดหาวิธีที่จะทำให้นางผู้นี้ ไม่สามารถที่จะให้กำเนิดทายาทได้เพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม อยู่ต่อมาเมื่อสบโอกาสเหมาะ ภรรยาหลวงก็คือหญิงหมันก็พูดจากับหญิงสาวผู้เป็นภรรยาน้อยของสามีบอกว่า เออน้องสาวฉันเธอจงรู้ความปรารถนาดีจากใจพี่สาวคนนี้ว่า หากว่าเกิดตั้งครรภ์ขึ้นเมื่อไหร่ก็ขอให้เธอบอกฉันเมื่อนั้นนะ เพื่อพี่จะได้ช่วยเหลือเจ้าในทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ ข้างฝ่ายภรรยาน้อยเมื่อเธอได้ฟังภรรยาหลวงผู้มีคุณแก่ตนบอกกล่าวอย่างนั้น ก็รับปากว่าจะทำตามเพราะว่าถือใจซื่อ แล้วก็เมื่อสังเกตได้ว่าครรภ์ของเธอตั้งขึ้นแล้วก็ได้บอกแก่หญิงหมันนั้นตามสัญญา พอหญิงหมันภรรยาหลวงทราบเรื่อง ก็ได้ให้ข้าวต้มและข้าวสวยแก่นางนั้นอยู่เป็นประจำ ในทำนองว่าเป็นอาหารบำรุงครรภ์ให้สมบูรณ์ แต่ว่าเบื้องหลังนั้นนางได้แอบใส่ยาพิษปะปนกับอาหารสำหรับทำให้ครรภ์ของภรรยาน้อยตกไป เป็นผลให้ท้องครั้งแรกของภรรยาน้อยแท้งเสีย และต่อมาเมื่อภรรยาน้อยตั้งครรภ์อีกเป็นท้องที่สองก็ได้บอกแก่ภรรยาหลวงก็เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดซ้ำรอยเดิม คือเธอต้องแท้งบุตรอีกเป็นเหตุให้เธอและครอบครัวสามีเสียใจเป็นอย่างมาก หญิงหมันภรรยาหลวงถูกความริษยาครอบงำจิตใจกลายเป็นคนมิจฉาทิฐิ เธอได้ก่อกรรมกับภรรยาน้อยของสามีทำให้แท้งบุตรถึงสองวาระติดต่อกัน โดยครั้งแรกหญิงสาวผู้เป็นภรรยาน้อยก็ไม่นึกสงสัยอันใด เพราะไม่เฉลียวใจคิดว่าภรรยาหลวงที่เธอนับถือว่าเป็นพี่สาวและมีความดีต่อเธอเองจะคิดร้าย แต่เมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้นถึงสองครั้งต่อเนื่องกัน ภรรยาน้อยก็เริ่มนึกระแวงสงสัยขึ้นมาในใจบ้างว่า ทำไมลูกของเธอต้องตายก่อนถือกำเนิดตั้งแต่อยู่ในท้อง หรือว่าสาเหตุจะเป็นเพราะอาหารที่ภรรยาหลวงส่งมาให้กินเพื่อบำรุงครรภ์ และก็พอดีกับช่วงเวลานั้นพวกเพื่อนหญิงที่คุ้นเคย กับภรรยาน้อยมาเยี่ยมเยือนถามไถ่สุขทุกข์ในชีวิตครอบครัวเธอว่าอยู่กันอย่างไรกับภรรยาหลวงและหญิงร่วมสามี ทำอันตรายต่อหล่อนบ้างหรือเปล่า หญิงผู้เป็นภรรยาน้อยนั้นเมื่อถูกถามเธอก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เพื่อนๆฟังตามความเป็นจริง แล้วเธอก็ได้รับคำท้วงติงเตือนสติจากพวกเพื่อนหญิงว่าที่เธอต้องแท้งบุตรถึงสองครั้งนั้นเป็นฝีมือของภรรยาหลวงแน่นอน เพราะภรรยาหลวงเขาไม่ต้องการให้เธอเป็นใหญ่ในครอบครัวสามีจึงได้วางยาพิษฆ่าลูกเธอ ต่อไปเมื่อตั้งครรภ์ห้ามบอกแก่ภรรยาหลวงให้รู้โดยเด็ดขาด ซึ่งหญิงสาวผู้เป็นภรรยาน้อยของกุลบุตรนั้นก็ได้ทำตามที่เพื่อนแนะนำคือหลังพบการตั้งครรภ์รอบที่สามแล้วเธอก็ปิดบังความลับไม่ได้บอกแก่ภรรยาหลวงจนกระทั่งครรภ์เริ่มแก่ ต่อมาหญิงหมันผู้เป็นภรรยาหลวงสังเกตเห็นท้องภรรยาน้อยโตขึ้นผิดปกติก็ได้รู้ความจริงว่าภรรยาน้อยตั้งครรภ์สำเร็จเป็นที่แน่ชัดแล้ว นางนางก็เข้าต่อว่าคุกคามภรรยาน้อยนี่นางถอย แกรับปากกับฉันว่าเมื่อเริ่มตั้งครรภ์แกจะรีบบอกฉันทันที แล้วทำไมคราวนี้หล่อนถึงไม่บอกความจริงฮะ พอภรรยาน้อยได้ยินภรรยาหลวงดุด่าเอาอย่างนั้นก็ให้รู้สึกเจ็บแค้นใจยิ่งนักหมดความอดทนจะไว้หน้าก็โต้เถียงกลับไป ฮะ เนี่ยเหรอแม่หญิงใจพระผู้แสนอำมหิตเธอขอฉันมาจากตระกูลมาอยู่ร่วมผัวเดียวกันแล้วก็ริษยาฉันว่าจะได้ดีล่อลวงฆ่าลูกในท้องของฉันแล้วตั้งสองหนนางภูตผีใจบาป ก็เหตุใดเล่าครรภ์นี้ฉันถึงจะต้องบอกเธอฉันก็บอกแต่สามีและแม่ผัวของฉันเท่านั้นแหละคนหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอไม่มีค่าสมควรจะรับรู้เรื่องนี้ ฝ่ายภรรยาหลวงจอมอิจฉาได้ยินอย่างนั้นก็ไม่อาจจะทนสู้หน้าภรรยาน้อยได้รีบหลบหลีกไปด้วยใจสุดจะแค้นเคือง และตลอดเวลาต่อจากนั้นนางก็เฝ้าคอยจ้องหาโอกาสที่จะทำลายลูกในท้องของภรรยาน้อยอยู่ไม่เว้นวาย ศพช่วงประจวบเหมาะเวลาหนึ่งขณะครรภ์ของภรรยาน้อยแก่เต็มที่จวนจะคลอด หญิงหมันภรรยาหลวงก็วางแผนการร้ายว่าจ้างคนนำยาพิษทำลายครรภ์ไปล่อลวงให้ภรรยาน้อยกิน หญิงผู้เป็นภรรยาน้อยหลังกลืนกินยาพิษเข้าไปก็เกิดอาการเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส และแล้วครรภ์ของเธอก็ตกร่วงอีกเป็นวาระที่สาม แต่คราวนี้ศพของลูกที่ตายในท้องโตเต็มที่แล้วออกไม่ได้นอนตายขวางท้องอยู่ เป็นผลให้ชีวิตแม่ก็ถึงคราดับสูญไปด้วยแต่ก่อนจะสิ้นลมหายใจภรรยาน้อยก็ตั้งจิตผูกอาฆาตพยาบาทไว้ว่า โอ้หนอลูกสุดที่รักของเราถูกหญิงร่วมสามีมันทำให้ฉิบหายสามคนแล้วตัวมันเองนำเรามาแต่กลัวว่าเราจะเป็นสุขเกินหน้าจึงฆ่าลูกเราเสียและบัดนี้ชีวิตเราเองก็คงจะสิ้นซะแล้วเอาเถอะเมื่อเราจะต้องตายชาติหน้าขอให้เกิดเป็นยักษินีได้สังหารและเคี้ยวกินลูกของมันบ้างเถอะ จบคำผูกอาฆาตต่อภรรยาหลวงลมหายใจเฮือกสุดท้ายของภรรยาน้อยก็ขาดห่วง เธอตายด้วยความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานเกินจะทานทน และด้วยจิตที่โกรธแค้นผูกเวร ทำให้เธอได้เกิดเป็นแมวเพศเมียอยู่ในเรือนของสามีนั่นเอง หลังจากที่ภรรยาน้อยตายแล้ว กุลบุตรผู้เป็นสามีก็เศร้าโศกเสียใจยิ่งนัก จึงทำการสอบสวนสาเหตุการตายของภรรยาน้อยและลูก แล้วก็จับได้ไล่ทันพร้อมมีประจักษ์พยานหลักฐานชัดเจนว่า คนที่ลงมือฆ่าลูกๆและเป็นต้นเหตุให้ภรรยาน้อยตายก็คือหญิงหมันภรรยาคนแรกของเขานั่นเอง เมื่อทราบความจริงอย่างนั้นกุลบุตรผู้สามีก็โกรธแค้นจนไม่อาจจะยับยั้งใจได้ ด่าประจานโทษภรรยาหลวงที่ทำเชื้อสายตระกูลของตนให้ขาดสูญ แล้วก็ทุบตีหญิงหมันภรรยาหลวงอย่างรุนแรงจนร่างกายของเธอบอบช้ำหนัก และต่อมาไม่นานนักหญิงหมันก็สิ้นใจตาย จิตก็ได้จุติเกิดเป็นแม่ไก่อยู่ในเรือนของสามีนั้นเหมือนกัน จำเนียนการผ่านไปไม่นานนัก แม่ไก่ ได้ไข่ออกมาหลายฟอง แล้วแมวเพศเมียซึ่งอดีตชาติก็คือหญิงภรรยาน้อย ก็ได้แอบมาขโมยกินฟอง ไข่เหล่านั้นซะถึงสองครั้งสองครา และในครั้งที่สามนางแมวนั้นก็ได้กินฟองไข่ซะจนหมดเหมือนกันทั้งยังได้ตะครุบกัดกินแม่ไก่ตัวนั้นด้วย แต่ก่อนตายแม่ไก่ก็ผูกจิตอาฆาตไว้ว่า นางแมวขโมย มันมากินลูกๆของเราถึงสามครั้งแล้วคราวนี้มันยังฆ่าเรากินอีก ฮะเถอะนะเราตายไปชาติหน้าขอให้ได้กินตัวมันเองแล้วก็ลูกๆของมันบ้าง แม่ไก่ตัวนั้นตายแล้วต่อมาก็ได้เกิดเป็นแม่เสือเหลืองฝ่ายนางแมวหลังจากนั้นไม่นานก็ตายตามมันไป แล้วไปเกิดเป็นแม่กวางอยู่ในป่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นถิ่นเดียวกับที่แม่เสือเหลืองอาศัยอยู่นั่นเอง และเมื่อแม่กวางคลอดลูกแล้วแม่เสือเหลืองก็ลอบมากินลูกของแม่กวางอีกจนหมดถึงสามครั้ง แล้วก็ได้กินแม่กวางตัวนั้นด้วยในวาระสุดท้ายเมื่อเวลาจะตายแม่กวางก็ตั้งจิตจองเวรไว้อีกว่า พวกลูกของเราถูกนางเสือเหลืองตัวนี้กินเสียถึงสามครั้ง เดี๋ยวนี้มันก็ยังกินตัวเราอีกด้วยเราเกิดใหม่ในภพหน้าขอให้ได้สังหารผลาญชีวิตมันและลูกๆมันเหมือนกันเถอะ ผูกจิตพยาบาทไว้อย่างนี้แล้วแม่กวางก็ตายไปเกิดชาติใหม่เป็นนางยักษินี ฝ่ายแม่เสือเหลืองเมื่อตายจากอัตภาพนั้นแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นลูกสาวหรือว่ากุลธิดาของตระกูลหนึ่งในกรุงสาวัตถี กุลธิดาลูกสาวมนุษย์นางนี้ถึงความเจริญวัยสะพรั่งขึ้นแล้วได้แต่งงานและไปสู่ตระกูลสามี ซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่ติดขอบประตูเมือง เธออยู่ร่วมกับสามีไม่นานนักก็ตั้งครรภ์และเมื่อครรภ์แก่ จวนจะได้เวลาคลอดแล้วกระแสวิบากกรรมที่ผูกเวรกันไว้มาหลายภพชาติ ก็ทำให้ล่วงรู้ไปถึงนางยักษินีผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวร และเมื่อถึงวันที่นางกุลธิดาคลอดบุตรนางยักษินีซึ่งมีฤทธิ์เดชก็จำแลงร่างแปลงตัวเป็นหญิงสหายรักของกุลธิดานั้น แล้วไปที่เรือนของกุลธิดาผู้กำลังคลอดอยู่ จากนั้นก็ทำทีเป็นสอบถามชาวบ้านว่า เออหญิงสหายของฉันอยู่ที่ไหนเป็นยังไงเนี่ยได้ยินข่าวว่าเธอคลอดลูกแล้วในวันนี้ ชาวบ้านก็ชี้มือบอกโน่นไงอะ หมอตำแยกำลังทำคลอดให้อยู่บนเรือนนั่นนะ ฝ่ายนางยักษินีได้ยินอย่างนั้นแล้วก็แกล้งพูดด้วยเล่ห์กลมายา เออฉันดีใจจริงๆหญิงสหายที่รักของฉันคลอดลูกเป็นผู้ชายหรือหญิงนอ เดี๋ยวขอให้ฉันได้ขึ้นไปดูหน่อยนะ ว่าแล้วนางยักษินีในคราบร่างเพื่อนหญิงของกุลธิดา ก็รีบก้าวขึ้นบนเรือนและเข้าไปในห้องทำคลอด ฉวยโอกาสตอนผู้คนกำลังเผลอไม่ได้ระวัง ก็ลักเอาลูกทารก แรกเกิดของกุลธิดานั้นไปฉีกกินเสีย และเหตุการณ์เช่นว่านี้ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในคราวที่นางกุลธิดาคลอดลูกคนที่สองด้วย การที่ต้องสูญเสียลูกไปเพราะฝีมือนางยักษินีสร้างความเศร้าโศกเสียใจ ทั้งหวาดผวาแก่กุลธิดาและสามีของเธอเป็นอย่างมาก อยู่ต่อมาอีกกุลธิดาก็ตั้งครรภ์เป็นท้องที่สาม เธอและสามีก็เฝ้าเพียรดูแลและป้องกันลูกเป็นอย่างดีกระทั่งครรภ์แก่ก็ปรึกษาสามีว่า เออพี่เรือนของเรานะอยู่ห่างไกลเมืองเหลือเกิน ฉันคลอดบุตรสองคนนางยักษินีโหดเหี้ยมมันก็มาล่อลวงลักขโมยลูกของเราไปกินเสีย ตอนนี้ครรภ์ของฉันเริ่มแก่มากแล้วฉันจะชวนพี่ไปสู่เรือนตระกูลฉันเพื่อจะคลอดบุตรพี่จะว่ายังไงอ่ะ ฝ่ายสามีได้ยินภรรยาว่าอย่างนั้นก็เห็นดีด้วยก็พากันจัดแจงสัมภาระและเสบียงอาหารออกเดินทางไปสู่เรือนแห่งตระกูลของนางกุลธิดาซึ่งอยู่ในเมือง เพื่อจะคลอดบุตรคนล่าสุดที่นั่น ซึ่งทั้งสองต่างก็มั่นใจว่าจะต้องปลอดภัยกว่าคลอดภายในเรือนบ้านริมประตูเมืองซึ่งห่างไกลผู้คนอย่างแน่นอน ช่วงเวลาที่สามีภรรยาคู่นี้ให้กำเนิดบุตรคนที่สามบังเอิญประจวบพอดีกับนางยักษินีผู้ผูกเวร ถึงคราวจะต้องไปทำหน้าที่ตักน้ำส่งถวายท้าวเวสสุวรรณ อันถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญที่บรรดายักษินีทั้งหลายต้องปฏิบัติจะหลีกเลี่ยงหรือว่าขัดขืนไม่ได้เลย หน้าที่การตักน้ำถวายราชาแห่งปวงยักษ์ก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณนี้มีกำหนดเวลาวาระหนึ่งวาระหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้า เดือนจึงจะพ้น โดยนางยักษินีผู้ทำหน้าที่จะพากันไปตักเอาน้ำจากสระอโนดาต แล้วทูลบนศีรษะมาเพื่อให้พระจอมราชาพญาเวสสุวรรณได้อาบสงสนาน ว่ากันว่างานตักน้ำถวายท้าวเวสสุวรรณของพวกนางยักษินีทั้งหลายนี้เป็นงานหนักมากทีเดียว นางยักษ์บางตนมีกายบอบช้ำมากทนทานไม่ไหวถึงแก่ความตายไปบ้างก็มี กล่าวถึงนางยักษินีตนนั้นพอพ้นจากเวรส่งน้ำแล้วเธอก็รีบจำแลงร่างเป็นมนุษย์ แล้ววิ่งไปสู่เรือนริมประตูเมืองที่นางกุลธิดาและสามีของเธออาศัยอยู่ทันที ไปถึงที่นั่นแล้วเมื่อไม่พบคู่เวรกรรมของตนก็สอบถามกับผู้คนในละแวกนั้นว่า เออฉันเดินทางมาจากต่างเมืองเพื่อจะมาเยี่ยมหญิงสหายที่รักของฉัน ไม่ทราบว่าเธอและสามีไปไหนอ่ะฉันอยากจะพบเขา เออเธอคงไม่ได้พบพวกเขาหรอกนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีนางยักษินีตนหนึ่งมาขโมยลูกทารกของเขาที่เพิ่งจะคลอดใหม่บนเรือนนี้ไปกินซะถึงสองคน มาคราวนี้กุลธิดาเขาท้องลูกคนที่สามเขาก็ชวนสามีเดินทางเข้าเมือง ไปคลอดที่บ้านพ่อแม่ นี่ก็ไปกันหลายวันแล้วป่านนี้เด็กคงจะคลอดแล้วล่ะมั้ง พอนางยักษินีได้ยินอย่างนั้นก็ให้นึกเสียดายโอกาสที่จะได้กินบุตรคนที่สามของกุลธิดา ขณะกำลังเกิดใหม่เป็นยิ่งนัก แต่ก็นึกรำพึงด้วยความอาฆาตอยู่ว่าจะต้องผลาญชีวิตกุลธิดาคู่เวรรายนี้กับลูกของเธอให้จงได้ ต่อจากนั้นนางยักษินีก็วิ่งบ่ายหน้าเข้าสู่เมืองสาวัตถีเพื่อตามทวงหนี้กรรมจากนางกุลธิดาและบุตรของเธอตามอำนาจแห่งวิบากในการจองเวรดลบันดาล ฝ่ายนางกุลธิดานำพาสามีเดินทางไปถึงเรือนพ่อแม่ในกรุงสาวัตถีแล้ว ก็คลอดลูกน้อยโดยสวัสดิภาพ ทั้งคู่ก็พักอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งจนลูกได้รับการตั้งชื่อแล้ว ก็ชวนกันอำลาพ่อแม่กลับสู่เรือนนอกเมือง กุลธิดาอุ้มบุตรน้อยเดินตามสามีผ่านเส้นทางยาวไกลจนลุถึงถนนสายหนึ่ง ซึ่งเป็นทางตัดผ่านเข้าสู่วัดพระเชตวัน เดินทางกันมาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแดดลมก็ร้อนจัด พอดีเห็นริมทางด้านหน้าพระเชตวัน มีพระอาสะน้ำที่ใสสะอาดอยู่กุลธิดาก็ชวนสามีหยุดพักคลายร้อนเธอมอบบุตรให้สามีอุ้มแล้วก็ลงอาบน้ำอยู่ในสระอาบเสร็จก็ขึ้นมารับเอาลูกเปลี่ยนให้สามีลงอาบน้ำบ้าง แต่ขณะที่เธอยืนให้ลูกดื่มนมรอสามีอาบน้ำอยู่นั้น ก็พลันได้แลเห็นนางยักษินีคู่เวรของตัวกำลังวิ่งมาเธอจำนางยักษ์ตนนี้ได้ชัดเจนรู้สึกตื่นตระหนกตกใจสุดขีดก็ร้องเรียกสามีให้รีบขึ้นจากน้ำด้วยเสียงอันดังพี่พี่รีบขึ้นจากน้ำเร็วๆเถอะนางยักษินีตัวนั้นมันมาแล้วพอได้ยินอย่างนั้นสามีของกุลธิดาก็รีบรุดขึ้นจากน้ำทันที แต่นางกุลธิดาเธอไม่อาจจะยืนรอสามีต่อไปได้เพราะนางยักษ์วิ่งเข้ามาใกล้มากแล้วก็หอบลูกเผ่นหนีเข้าสู่พระวิหารเชตวันไปในทันที เวลานั้นพระพุทธองค์กำลังทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางพุทธบริษัทในธรรมศาลา นางกุลธิดาผู้หวังที่พึ่งเพื่อรอดชีวิตและพ้นภัยจากยักษินีเธอได้วิ่งฝ่าชุมนุมบริษัทเข้าไปจนถึงที่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า เธอคุกเข่าน้อมกายลงแล้วเอาบุตรน้อยที่ร้องไห้จ้าโดยความตกใจวางลงบนหลังพระบาทของพระตถาคตเจ้าแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุตรคนนี้ดิฉันถวายแด่พระองค์แล้วขอพระองค์จงโปรดประทานชีวิตแก่บุตรน้อยของดิฉันด้วยเถอะ เวลานั้นเองนางยักษินีก็วิ่งมาถึงหน้าประตูวัดพระเชตวัน แต่ว่าไม่สามารถจะตามนางกุลธิดาเข้าไปได้ เพราะสุมาณะเทพบุตรผู้สถิตอยู่ที่ซุ้มประตูวัดพระเชตวันไม่ยอมให้นางยักษินีเข้าไปข้างใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นพระบรมศาสดาทรงทราบเรื่องราวแจ่มแจ้งด้วยพระฌานของพระองค์เอง จึงรับสั่งเรียกพระอานนทเถระมาแล้วตรัสว่าอานนท์ เธอจงไปเรียกนางยักษินีที่อยู่ภายนอกประตูนั้นมา เมื่อพระอานนท์เรียกนางยักษินีตนนั้นมาแล้วนางกุลธิดาก็ตกอกตกใจใหญ่รีบกราบทูลพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางยักษินีมาแล้วนางยักษินีมาแล้วพระศาสดาจึงตรัสว่าเออนางยักษินีจงเข้ามาเถอะเธออย่าได้ร้องไปเลย ต่อจากนั้น พระพุทธองค์ก็ตรัสกับนางยักษินีผู้มาถึงแล้วว่า เหตุใดเจ้าจึงทำอย่างนี้ก็ถ้าพวกเจ้าไม่มาสู่เฉพาะหน้าพระพุทธเจ้าเช่นเราแล้วเวรของพวกเจ้าจะได้เป็นกรรมตั้งอยู่ชั่วกับชั่วกันเหมือนเวรของงูกับพังพรของหมีกับไม้สะเคราะห์และของกากับนกเขา เหตุไฉนพวกเจ้าจึงทำเวรและเวรตอบแก่กันเพราะเวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่มีเวร หาระงับได้ด้วยเวรไม่ แล้วพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสพระคาถาสุภาษิตว่า ในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลยแต่ย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวรธรรมนี้เป็นของเก่า ทันทีที่จบพระคาถาสุภาษิตนี้นางยักษินีนั้นก็บรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้าตั้งอยู่ในคุณธรรมของพระโสดาบันบุคคล และบทเทศนาก็ได้เป็นคาถาที่มีประโยชน์แม้แก่มวลหมู่พุทธบริษัทผู้มาประชุมกันแล้วณที่นั้น พระพุทธองค์ทรงหยั่งทราบการบรรลุธรรมเหนือกว่าปุถุชนของนางยักษินีแล้วก็ตรัสกับนางกุลธิดาว่า เออดูก่อนกุลธิดา เธอจงให้บุตรของเธอแก่นางยักษินีเถอะ ฝ่ายนางกุลธิดาเมื่อได้ฟังพระดำรัสรับสั่งอย่างนั้นก็ให้นึกประวัติพรั่นพรึงยิ่งนัก เออข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์กลัวเธออย่ากลัวเลยอันตรายใดๆย่อมไม่มีแก่เธอเพราะอาศัยนางยักษินีนี้ กุลธิดาเมื่อได้ยินพระดำรัสรับรองอย่างนั้นแล้วก็หายหวาดกลัวเธอก็ยื่นบุตรน้อยของตนแก่นางยักษินี ฝ่ายนางยักษินีนั้นก็รับเอาทารกน้อยไปอุ้มไว้แนบอกกอดจูบอย่างทนุถนอมแล้วคืนให้แก่นางกุลธิดา หลังจากนั้น ยักษินีเธอก็เริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียงดัง พระบรมศาสดาก็ตรัสถามว่าดูก่อนยักษินีเจ้าร้องไห้ทำไม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อก่อนข้าพระองค์ แม้จะเลี้ยงชีพได้โดยไม่เลือกทางก็ยังไม่ได้อาหารพอเต็มท้องบัดนี้ข้าพระองค์ไม่สามารถจะทำล่วงเกินต่อศีลได้ข้าพระองค์จะเลี้ยงชีวิตอยู่ได้ยังไงเล่า พระบรมศาสดาก็ตรัสปลอบนางยักษินีนั้นว่าเจ้าอย่าวิตกไปเลย เสร็จแล้วพระองค์ก็ตรัสรับสั่งกับนางกุลธิดาว่าดูก่อนกุลธิดา เธอจงนำนางยักษินีให้ไปอยู่ในเรือนของตน แล้วจงเลี้ยงดูให้ข้าวน้ำเป็นอย่างดีแล้วนางกุลธิดาก็ได้นำพานางยักษ์ไปอยู่ด้วยตามพุทธบัญชา แต่ว่าหาที่พักที่เหมาะสมในบริเวณบ้านไม่ได้ท้ายที่สุดก็สร้างที่อยู่ใหม่ให้นางยักษินี ในบริเวณเขตนาข้าวของตนซึ่งเป็นสถานที่สงบสงัดไม่พลุกพล่านด้วยเด็กและผู้คน และคอยส่งข้าวส่งน้ำโภชนะอย่างดีมีข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้นไม่ขาดตกบกพร่อง ฝ่ายนางยักษินีนั้นคิดอย่างนี้ว่า กุลธิดาหญิงสหายของเรานี้ มีอุปการะแก่เรามากเอาเถอะเราจะหาวิธีตอบแทนความดีของเธอสักอย่างหนึ่ง อยู่ต่อมาถึงคราวหน้าฝนอันเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูกาลทำนา นางยักษินีซึ่งมีฤทธิ์ในการหยั่งรู้ดินฟ้าอากาศก็ได้บอกพยากรณ์สภาพฝนในแต่ละปีแก่หญิงสหายบอกว่า ปีนี้ฝนจะดีมีน้ำมากขอให้ทำนาในที่ดอน ปีนี้ฝนจะแล้งจงปลูกข้าวในที่ลุ่มอย่างนี้เป็นต้น ก็ปรากฏว่าข้าวกล้าในนาของกุลธิดาและสามีได้ผลผลิตดีทุกปีแล้วก็ไม่เสียหายด้วยปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งแต่อย่างใด ต่างจากชาวบ้านทั่วไปผู้คนทั้งหลายก็เลยมาถามกุลธิดาและสามีถึงสาเหตุของความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ก็ได้รับคำตอบจากนางกุลธิดาว่า เออนางยักษินีเพื่อนรักของฉัน เธอคอยบอกสภาพฝนดีและผลแล้งแก่ฉันเป็นประจำทุกปีและฉันก็ทำตามที่เธอบอกจึงสามารถจะปลูกข้าวได้เหมาะสมกับดินฟ้าอากาศ ผลผลิตไม่เสียหายที่ผ่านๆมาพวกท่านไม่เห็นเหรอฉันนำโภชนะข้าวน้ำจากเรือนไปส่งเธอเสมอแม้พวกท่านเองก็จงนำข้าวปลาอาหารไปให้นางยักษินีบ้างสิถ้าต้องการความช่วยเหลือจากเธอ ต่อจากนั้นมาพวกชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายเมื่อทราบเรื่องราวพิเศษของนางยักษินีผู้ทรงธรรมตนนี้แล้ว ก็พากันทำสักการะแก่เธอเรื่อยมา และจำเดิมแต่นั้นมาเช่นกันที่นางยักษินีได้ทำหน้าที่บำเพ็ญประโยชน์คอยดูแลและคุ้มครองข้าวกล้าในนาให้กับปวงชน เธอได้ถึงฐานะเป็นผู้มีลาภอันเลิศและมีบริวารมากในกาลต่อมา และนางยักษินีตนนี้เองก็คือผู้เริ่มต้นนำพาประชาชนทำบุญถวายสลากภัต หรือว่าประเพณีบุญเดือนสิบบุญข้าวสากซึ่งชาวพุทธทั้งปวงได้ยึดถือปฏิบัติมายาวนานหลายพันปีจนถึงปัจจุบันวันนี้ครับ